สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ระดับโลกที่เราต้องจับตากันใกล้ชิดเลยนะครับ คือความเป็นไปได้ที่อิหร่านอาจจะปิดช่องแคบฮอร์มุซ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยนะ ของการขนส่งพลังงานโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าสถานการณ์นี้มันยังไงกันแน่ ช่องแคบนี้สำคัญแค่ไหน แล้วถ้าปิดขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย จะกระทบไทยเรายังไงบ้าง อ้างอิงจากข้อมูล Daily News ล่าสุด เรื่องนี้ดูเหมือนจะกระทบวงกว้างกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ เห็นว่าใหญ่ถึงขั้นสหรัฐต้องไปขอให้จีนช่วยคุยกับอิหร่านเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ช่องแคบฮอร์มุซนี่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะคะ มันเชื่อมระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับทะเลอาหรับ คือถึงจะดูเหมือนกว้างนะคะ แต่เอาเข้าจริงเส้นทางเดินเรือที่ปลอดภัยสำหรับเรือใหญ่ ๆ อย่างเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ย กว้างแค่ข้างละประมาณ 3 กิโลเมตรเองค่ะ
อ๋อ แค่นั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ลึกพอให้เรือยักษ์ผ่านได้สบายๆนะคะ แต่ความสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่ปริมาณการขนส่งค่ะ เขาประมาณกันว่า 1 ใน 5 ของน้ำมันโลกเลยนะคะ
1 ใน 5
ใช่ค่ะ หรือประมาณ 17-18 ล้านบาร์เรลต่อวันต้องผ่านทางนี้หมดเลย แล้วก็ยังไม่รวมก๊าซ LNG อีกมหาศาลโดยเฉพาะจากกาตาร์แหล่งใหญ่ค่ะ
โห ฟังดูเป็นจุดที่แบบคอขวดจริง ๆ นะครับ แต่หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็อยู่ตั้งตะวันออกกลางไกลตัวเรานะ แล้วเรื่องนี้มันมา กระทบใกล้ตัวคนไทยอย่างเราๆได้ยังไงบ้างครับ เห็นมีผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลไว้น่าสนใจ
กระทบโดยตรงแล้วก็แรงด้วยค่ะ ต้องเข้าใจโครงสร้างพลังงานบ้านเราก่อนนะคะ คือเราพึ่งพาการนำเข้าสูงมากๆ อย่างน้ำมันเนี่ยเราใช้เกือบเกือบ40%ของพลังงานทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งในเกือบ 40%เนี้ยเรานำเข้ามาเองถึง 85%
โห 85%
ใช่ค่ะ ส่วนก๊าซธรรมชาติก็ใช้เยอะรองลงมาเกือบ 30%อันนี้เรานำเข้าประมาณ 40%ค่ะ แยกเป็นLNG สัก 25%แล้วก็จากเมียนมาทางท่ออีก 15%
อืมอืม
ทีนี้ประเด็นคือแหล่งนำเข้าสำคัญสำคัญที่ต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสก็คือน้ำมันดิบส่วนใหญ่ที่เราใช้มาจากตะวันออกกลางเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้ง UAE คูเวต ซาอุ โอมาน
ใช่ค่ะ แถบนั้นเลยแล้วก็ LNG ที่เรานำเข้าจากกาตาร์กับโอมาน ซึ่งรวมๆกันก็ประมาณ 30%ของ LNG ทั้งหมดที่เรานำเข้า ก็ต้องผ่านช่องแคบนี้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ชัดเลยครับ อย่างน้อยๆ ก็คือ 1 ใน 3 เลยนะ ของพลังงานที่เราใช้ในประเทศ ทั้งน้ำมัน ทั้งก๊าซ ต้องลอยเรือผ่านจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นจริง ๆ ผลกระทบกับบ้านเราคงหนักหนาสาหัสแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือการขาดแคลนพลังงาน อาจจะหายไปถึง 1 ใน 3 ได้เลยโดยเฉพาะน้ำมัน แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือเรื่องราคาค่ะ นักวิเคราะห์มองว่า แค่มีข่าวว่าจะปิด ราคาน้ำมันดิบโลกอาจจะพุ่งเกิน 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้ไม่ยากเลยนะคะ
100เหรียญ
ค่ะ แล้วถ้าปิดจริงจังอาจจะทะยานไปถึง 200 เหรียญได้เลย
โอ้
เพราะว่า supply น้ำมันโลกมันจะหายไปทันทีเกือบ 20%เลยค่ะ
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวจริง ๆ ครับ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยนี้คงเลี่ยงไม่ได้แน่ ๆ ถึงเราจะมีน้ำมันสำรองอยู่บ้างประมาณ 60 วันใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะพอหาแหล่งอื่นมาทดแทนได้บ้าง แต่ราคาที่มันพุ่งกระฉูดขนาดนั้นนี่สิ ปัญหาใหญ่เลย ถ้าปล่อยตามกลไกตลาดราคาหน้าปั๊มพุ่งแน่ ๆ ค่าขนส่ง ค่าครองชีพ สินค้าต่างๆ แพงขึ้นหมด เงินเฟ้อมาแน่ ๆ ยิ่งถ้าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ยิ่งแย่ไปกันใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะอุ้มราคา แบบใช้กองทุนน้ำมันเอ็มเข้าไปช่วยพยุง นี่กองทุนที่ตอนนี้ก็ติดลบอยู่แล้วตั้ง30,000 กว่าล้านบาทใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ 36,000 ล้าน
ก็คงพอกพูนขึ้นไปอีกมหาศาลเลย นี่ยังไม่นับเรื่อง LNG ที่แพงขึ้น หรืออาจจะขาดแคลนด้วยซ้ำ ต้นทุนผลิตไฟฟ้าก็สูงขึ้น สุดท้ายภาระก็อาจจะ ตกมาอยู่ที่ค่าไฟที่เราจ่ายกันนี่แหละครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันก็น่าเป็นห่วงนะคะ ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลก็ยังสูงอยู่ ประกอบกับล่าสุดมีรายงานว่าสหรัฐเพิ่งโจมตีศูนย์นิวเคลียร์ของอิหร่านไปเมื่อวันก่อน 22 มิถุนา มันก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่อิหร่านอาจจะเลือกใช้ไม้แข็ง คือการปิดกั้นช่องแคบฮอร์มุซเพื่อตอบโต้ค่ะ
และศักยภาพจริง ๆ ของอิหร่านในการปิดกั้นช่องแคบเนี่ย เขามีมากน้อยแค่ไหนครับ หรือเป็นแค่การขู่เหมือนที่เคยทำมาในอดีต
แม้ว่าส่วนใหญ่จะใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการทูตนะคะ แต่ถามว่ามีศักยภาพจริงไหมก็ต้องบอกว่ามีค่ะ เขามีเครื่องมือหลากหลายเลย ตั้งแต่การวางทุ่นระเบิดใต้น้ำเป็นพันๆลูก
ครับ
การใช้จรวดหรือโดรนโจมตีเรือหรือโครงสร้างพื้นฐานในทะเล การใช้กองเรือเร็วเข้าโจมตีแบบฝูง หรือแม้แต่ใช้เรือดำน้ำกองเรือชายฝั่งในการวางทุ่นหรือยิงตอร์ปิโด
โหมีครบเลย
ค่ะ แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าการจะปิดช่องแคบแบบถาวรจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของอิหร่าน เพราะจะเจอกับแรงต่อต้านจากประชาคมโลกอย่างหนักแน่นอนค่ะ
ครับ เข้าใจได้ คืออิหร่านก็มีไพ่ในมืออยู่ไม่น้อย แต่แน่นอนว่ามหาอำนาจอย่างสหรัฐและก็พันธมิตร ก็คงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นง่าย ๆ แน่ ๆ เพราะถือเป็นผลประโยชน์ความมั่นคงของชาติเขาเลย เขามีแผนรับมือเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
แน่นอนค่ะสหรัฐและพันธมิตรเนี่ยมีแสนยานุภาพทางทะเลที่เหนือกว่าชัดเจนอยู่แล้ว เขามีกองเรือที่ 5 ประจำการอยู่ในภูมิภาคนั้นเลย ที่บาเรนมีครบค่ะ ทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือพิฆาต เรือกวาดทุ่นระเบิด แล้วก็เทคโนโลยีใหม่อย่างโดรนต่างๆ
อืม
นอกจากนี้ก็มีพันธมิตรสำคัญในพื้นที่ ทั้งสหราชอาณาจักร ซาอุ UAE บาเรน หรือแม้แต่ฝรั่งเศส ที่ก็ร่วมกันลาดตระเวนแล้วก็คุ้มกันเส้นทางเดินเรืออยู่เป็นปกติแล้วค่ะ แล้วเขาก็มักจะใช้กลยุทธ์เชิงป้องกัน คือ พอเห็นสัญญาณตึงเครียด หรืออิหร่านเริ่มคุกคามเนี่ย เขาก็จะเสริมกำลังเข้าไปกดดัน อย่างที่เคยตอบโต้ตอนอิหร่านพยายามจะยึดเรือบรรทุกน้ำมันในอดีตนะคะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าถึงแม้อิหร่านจะสามารถสร้างความปั่นป่วนหรือก่อกวนได้ในระยะสั้นๆนะครับ แต่ในระยะยาวสหรัฐและพันธมิตรก็น่าจะมีความสามารถพอที่จะเคลียร์เส้นทางให้กลับมาใช้งานได้ เพียงแต่ว่าในระหว่างนั้นความเสียหายทางเศรษฐกิจมันก็อาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว และความเสี่ยงมันก็จะยังคงอยู่ตราบใดที่ความขัดแย้งที่เป็นต้นตอมันยังไม่คลี่คลายลงไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความเปราะบาง ทั้งของระบบพลังงานโลก แล้วก็โดยเฉพาะของไทยเราเอง ที่ต้องพึ่งพาการขนส่งผ่านจุดยุทธศาสตร์เพียงจุดเดียว ซึ่งดันไปตั้งอยู่ในบริเวณที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แล้วก็ความตึงเครียดสูงมากๆค่ะ
การคุยกันวันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะไกลตัวที่ช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยมันมีผลกระทบโดยตรง แล้วก็อาจจะรุนแรงต่อความมั่นคงทางพลังงาน แล้วก็เศรษฐกิจของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
ใช่ค่ะ พลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กว่า1ใน 3 เลยนะคะ ต้องเดินทางผ่านจุดเสี่ยงตรงนี้
เรื่องนี้ก็น่าชวนให้คิดต่อนะครับว่า การที่เราพึ่งพาเส้นทางการขนส่งพลังงานเส้นทางนี้มากมายขนาดนี้ มันเป็นความเสี่ยงที่อาจจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า แล้วประเทศไทยเราควรจะต้องเร่งหาแนวทางอื่น ๆ อย่างจริงจังมากขึ้นไหม ไม่ว่าจะเป็นการหาแหล่งพลังงานที่มันหลากหลายกว่าเดิม หรือว่าพัฒนากลยุทธ์ด้านพลังงานอื่น ๆ เพื่อจะลดความเปราะบางต่อสถานการณ์โลกที่มันผันผวน แล้วก็คาดเดาได้ยากแบบนี้ได้อย่างไรบ้าง ก็น่าคิดนะครับ